สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ สุภาษิตบทที่ ยี่สิบเก้า จะพูดถึงเรื่องการเตือน ในการคบคนทั้งนั้นเลยนะ เตือนเรื่องการคบคน สุภาษิตบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่หนึ่ง ก็เริ่มต้นด้วยบอกว่า ผู้ที่ถูกตักเตือนบ่อยๆ แต่ยังทำคอแข็งไม่ฟัง จะแหลกสลายเกินเยียวยาในชั่วพริบตา ในข้อนี้ก็พูดชัดเจนนะครับว่าคนประเภทที่หนึ่งต้องระวังก็คือคนดื้อ ถูกเตือนบ่อยๆ แต่ยังดื้อ ทำคอแข็งหมายความว่า ดื้อไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าเขาเกินที่จะเยียวยา และสุดท้ายเนี่ย เขาจะแหลกสลายชั่วพริบตาก็หมายความว่า ถูกทำร้ายหรือพบอะไรบางอย่าง ที่แหลกภายในพริบตาเดียว ก็เหมือนกับคนชั่วนะครับ คนชั่วนี่ล้มก็ล้มทีเดียวแล้วก็ลุกไม่ได้ขึ้นมาอีก แต่ผู้ชอบธรรมก็ลุกได้เจ็ดครั้ง ล้มเจ็ดครั้ง ลุกเจ็ดครั้ง เพราะพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย ในข้อนี้หมายความว่าคนที่ทำผิดซ้ำๆ ทำผิดเดิมๆ เป็นการเปิดประตูให้กับหายนะ แต่ในที่สุดนะครับ ผู้คนก็ต้องรับผลจากการไม่ยอมเรียนรู้จากความผิดพลาดนี้ และไม่ยอมที่จะกลับใจ ไม่ยอมจะเริ่มต้นใหม่ ยอมทำผิดเดิมๆ เขาไม่ยอมฟังคำเตือนของพระเจ้าหรือละทิ้งพระบัญญัติพระบัญชาของพระองค์ เขาเพิกเฉยต่อการเตือนของมนุษย์ เช่นหัวหน้างาน พ่อแม่ หรือพี่เลี้ยง หรือคนในครอบครัว คนรัก ถูกเตือนบ่อยๆ ทำเป็นไม่สนใจนะครับ สุดท้ายเนี่ยมันเกินเยียวยาแล้วมันจะล่มสลายทีเดียวเลยนะครับ และถ้าหากว่าไม่ฟังในที่สุด พระเจ้าเนี่ยอาจจะต้องเข้ามาแทรกแซงให้เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น ต้องระมัดระวังนะครับว่าคำเตือนที่หนึ่งก็คือว่าอย่าเป็นคนที่ดื้อไม่เชื่อฟังพระเจ้าหรือไม่ยอมที่จะสนใจสถานการณ์ต่างๆในชีวิตเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ สุภาษิตบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่สอง การเตือนเรื่องการคบคนประเภทที่สองบอกว่าเมื่อคนชอบธรรมทวีอำนาจประชาชนก็เปรมปรีแต่เมื่อคนชั่วร้ายครอบครองประชาชนก็คร่ำครวญในตรงนี้ก็บอกให้เราชัดเจนเลยว่าการที่จะสนับสนุนคนต้องสนับสนุนคนดีๆอย่าสนับสนุนคนเพราะว่าแต่งตั้งเขาเพราะเขาสนิทกับเราเขาเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเขาอยู่มานานไม่เกี่ยวนะครับต้องเป็นคนที่เป็นคนดีเมื่อคนดีมีอำนาจรับรองนะครับประชาชนก็มีความสุข คนได้ยินก็มีความยินดีแต่ถ้าคนที่ใส่ไม่ดีคนชั่วร้ายมาครอบครองประเทศชาติหรือหน่วยงานองค์กรนะครับคนก็จะกลัวคร่ำครวญเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าพวกเขาจะต้องพบกับปัญหาอะไรบ้างก็จึงตักเตือนเรานะครับสองข้อแล้วนะครับบทที่ยี่สิบเก้าข้อที่หนึ่งเตือนเราว่า ระวังคนที่ดื้อคนที่ดื้อถูกเตือนบ่อยๆไม่ฟังก็จะต้องล้มลงและคนประเภทที่สองคือคนดีต้องสนับสนุนการสนับสนุนคนดีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องถึงขั้นไปโปรโมทหรือว่าให้เงินให้ทองให้ทรัพย์สิ่งของนะครับการให้กำลังใจนะแล้วก็เราก็ทำดีด้วยนะก็เป็นการสนับสนุนทางหนึ่งทางอ้อมนะครับการเตือนเรื่องการคบคนคนประเภทที่สามนะครับที่ถูกเตือนไว้ว่าระวังในการคบอยู่ในสุภาษิตบทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สามก็คือระวังที่จะ คบหญิงแพทยาหรือหญิงโสเภณีในข้อสามบอกว่าบุคคลผู้รักปัญญาก็ย่อมทำให้บิดาของเขายินดีนะส่วนใหญ่พ่อแม่ก็จะสอนลูกนะครับจะมีแฟนก็ให้มีแฟนดีๆคบผู้หญิงก็คบผู้หญิงดีๆแล้วก็อย่างยิ่งอย่าคบเกี่ยวข้องกับหญิงแพทยาหญิงแพทยาในตรงนี้ก็คือผู้หญิงที่สัมซอนผู้หญิงที่ไม่รักนวลสงวนตัวผู้หญิงโสเภณีหญิงพวกนี้นะครับก็จะผลาญทรัพย์สินของเขานะก็จะหลอกเอาเงิน ก็จะใช้เพศมาล่อลวงนะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หนุ่มสาวทั้งหลายหนุ่มๆต้องเชื่อฟังพ่อแม่ยิ่งเราเป็นคริสเตียนก็ไม่สมควรอยู่แล้วนะครับจะไปยุ่งกับผู้หญิงขายตัวหรือการขายบริการทั้งหลายในสมัยนี้มีการขายบริการหลายประเภทนะครับเมื่อก่อนนี้คือขายบริการต้องไปเที่ยวอะไรอาบอบนวดในบาร์เนี่ยสมัยนี้ก็มันมีหลายทางนะครับที่ล่อลวงเราก็ต้องระวังนะการค้าขายทางโซเชียลมีเดียต่างๆเราก็ต้องอย่าไปยุ่งเกี่ยวนะครับการเตือนในการคบคนประเภทที่สี่นะอยู่ในข้อที่สี่บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สี่บอกว่าพระราชาทรงเสถียรภาพแก่แผ่นดินด้วยความยุติธรรมแต่ องค์ที่ทรงบีบคั้นเอาของกำนันก็ทำให้แผ่นดินย่อยยับนี่ก็คืออย่าสนับสนุนคนที่รับสินบน คนรับสินบนนี่มีหลายช่องทางนะครับรับสินบนทางการบีบคั้นรับสินบนใต้โต๊ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นผู้นำที่บีบคั้นเอาทรัพย์สินของประชากรก็ไม่ดีแผ่นดินจะย่อยยับก็เช่นเดียวกันนะครับการเป็นผู้นำนี่ต้องเสียสละต้องเป็นคนที่ฝ่ายให้นะแต่ถ้าเป็นฝ่ายที่รีดไถบีบบังคับนี่รับรองได้นะครับก็จะทำให้ประชาชนเดือดร้อนหรือถ้าเป็นคริสตจักรเนี่ยผู้นำที่เห็นแก่เงินเห็นแก่อำนาจบีบคั้นเนี่ยสมาชิกก็จะเดือดร้อนนะครับไม่มีความสุขครอบครัวนี้จะไม่มีความสุขและการเป็นผู้นำมันรวมไปถึงการเสียสละและการต้องรักฝูงแกะเอาใจใส่นะครับไม่ใช่เป็นการที่จะบีบคั้นสมาชิกผู้นำที่บีบคั้นสมาชิกทำให้กลัวทำให้แทนที่เขาจะเห็นพระเจ้าพระบิดาผ่านชีวิตผู้นำนะครับเขากลับเห็นพระเจ้าพระบิดาที่มีลักษณะในการที่จะขู่เข็นบังคับก็ไม่ดีไม่ดีไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็การเตือนในการคบคนระวังคนคนประเภทที่ห้าก็คือพวกประจบสอพอสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเก้าอยู่ในข้อที่ห้าบอกว่าคนที่ป้อยอเพื่อนบ้านของตนย่อมกางข่ายไว้ดักเท้าของเขา คนที่ป้อยอหรือว่าแซงเป็นพูดเอาใจแต่ที่จริงนะครับมีตาข่ายเนี่ยดักเพื่อนบ้านก็หมายความว่าเหมือนกับพูดดีนะครับเอาอกเอาใจแต่มีอะไรบางอย่างซ่อนในใจเพื่อจะเรียกจะรับผลประโยชน์จากเพื่อนบ้านนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนในโลกนี้สังคมในโลกนี้เราต้องดูคนดูดีๆเพราะคนบางคนที่ไม่มีพระเจ้านะครับหรือบางคนมีพระเจ้าแต่มีแบบพระเจ้านิดหน่อยแต่เนื้อหนังเยอะมีอะไรแอบแฝงเข้ามาในชีวิตเขากำลังดักตะข่ายด้วยคำป้อยอให้แก่พวกเราทั้งหลายเราก็ต้องไม่เป็นคนที่ลืมตนง่าย เห่อง่ายหรือว่ามีความสุขโอ้ยชอบง่ายๆเมื่อมีคนป้อยอนะครับอย่าพึ่งนะมันไม่มีอะไรได้มาโดยที่ฟรีๆเปล่าประโยชน์ก็ต้องสังเกตสังกาให้ดีนะครับการเตือนในการคบคนคนประเภทที่หกคือคนบาปกับคนเลวเนี่ยสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเก้าอยู่ในข้อที่หกบอกว่าคนชั่วติดกับอยู่ในความทรยศของตนแต่คนชอบธรรมร้องเพลงและเปรมปรีก็คือคนชั่วที่ติดกับกับการทรยศเนี่ยการทรยศเนี่ยการไม่สัตย์ซื่อเนี่ยมันเหมาะกับคนชั่วนะครับสังเกตคนชั่วนะครับหนึ่งทรยศหักหลังเพื่อนได้ หักหลังผู้ที่ดีกับเขาได้ขายเพื่อนได้สองคนชั่วคนทรยศมันรวมไปถึงการไม่รักษาคำพูดไม่รักษาสัจจวาจาคนเหล่านี้นะครับเขาก็จะรับผลในความชั่วและติดกับกับความชั่วเหล่านี้ระยะยาวไปคนก็ไม่อยากร่วมมือด้วยไม่อยากทำงานด้วยไม่ไว้ใจนะอยู่ยากลำบากแต่ขณะเดียวกันนะครับในข้อที่หกก็บอกว่าคนชอบธรรมก็ร้องเพลงและเปรมปรีก็คือเขาทำอะไรนะครับก็เป็นที่รักเป็นที่ยอมรับแล้วก็เกิดผลพระเจ้าจะอวยพระพรก็อย่างที่พูดแล้วว่าเตือนในการคบคน การรู้จักคนการสนิทสนมกับคน การเตือนในการคบคนคนประเภทที่แปดนะครับเขาเรียกว่าคนที่สร้างสถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับดูในสุภาษิตบทที่ยี่สิบเก้าข้อที่แปดก็บอกว่าคนมักเยาะเย้ยกระทำบ้านเมืองให้ลุกเป็นไฟแต่ปราชญ์แปลความโกรธเกรี้ยวไปเสียก็คือคนสองประเภทพวกมักเยาะเย้ยเนี่ยสร้างสถานการณ์ที่ไม่ดีทำให้บ้านเมืองนะครับลุกเป็นไฟพวกเยาะเย้ยพวกถากถางพวกเอาเปรียบพวกที่สร้างให้เกิดความแตกแยกแต่จะแตกต่างกับพวกนักปราชญ์นะครับพวกนักปราชญ์เหมือนกับเข้ามาแก้ไขทำให้บ้านเมืองสงบทำให้ความโกรธหายไปนะแล้วคนเนี่ยมีอยู่สองแบบคนสองประเภทสองแบบนี้ก็สร้างสถานการณ์ในชีวิตในบ้านเมืองต่างกันนะครับท่านจงเป็นคนแบบที่สองเป็นปราชญ์ทำให้เกิดความสงบทำให้เกิดสันติภาพทำให้เกิดมิตรไมตรีนะอย่าเป็นเหมือนกับพวกนักเยาะเย้ยนะครับหรือนักถากถาง เราจึงเห็นว่าทุกวันนี้เวลาอ่านข่าวนะครับข่าวแต่ละข่าวหรือว่าบทความบางอย่างมันทำให้ทะเลาะกันทำให้โกรธทำให้ชีวิตนั้นไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้เราต้องระมัดระวังการเตือนในการคบคนแล้วก็คนประเภทที่เก้านะครับคือคนโง่ที่ไม่นิ่งสงบคนโง่ที่ไม่นิ่งสงบเป็นยังไงครับสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเก้าอยู่ในข้อที่เก้าบอกว่าถ้าปราชญ์มีเรื่องโต้เถียงกับคนโง่คนโง่ก็ดุเดือดทั้งหัวเราะและไม่มีวันสงบลงได้ก็แน่นอนนะครับก็เหมือนกับคนที่ฉลาดเข้าใจกำลังมีเรื่องหรือถกเถียงกับคนโง่ที่ไม่เข้าใจคนโง่เนี่ยจะมองคนฉลาดกลายเป็นโง่นะครับแล้วคนโง่ก็จะตอบโต้อย่างโง่โง่หัวเราะและไม่มีวันที่จะให้จิตใจสงบได้ไม่อาจที่จะยอมรับได้พ่ายแพ้ได้ดังนั้นถ้าท่านเป็นคนฉลาดท่านจงฟังนักปราชญ์ ฟังคนที่มีเหตุมีผลและถ้าท่านเป็นคนที่ฉลาดท่านต้องละทิ้งนะครับในสิ่งที่คนโง่เขาทำคือหนึ่งหัวเราะเยาะผู้อื่นสองโมโหร้ายดุเดือดแล้วก็สามนะครับไม่สามารถให้อภัยและมีใจสงบได้ซึ่งทั้งสามเนี่ยนักปราชญ์ทำได้นะครับนักปราชญ์เรียนรู้ที่จะรู้ว่าให้อภัยก็ต้องให้อภัยจบคือจบยกโทษคือยกโทษและไม่มีหัวเราะเยาะแต่มีแต่การหนุนจิตชูใจท้าทายส่งเสริมเราอย่าให้เหมือนกับคนที่โง่เขลานะครับและในสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่สิบเอ็ดก็พูดถึงคนโง่ย่อมให้ความโกรธของเขาพุ่งออกมาเต็มที่แต่ปราชญ์ย่อมยับยั้งโทสะไว้เงียบๆการเตือนในการคบคนคนประเภทที่สิบเอ็ดก็คือคนที่โง่เพราะว่าคนโง่ก็ทำให้ความโกรธนะครับแสดงออกมาแต่นักปราชญ์เนี่ยเรียนรู้จะยับยั้งในข้อนี้นะครับสอนเรามากเพราะว่าในชีวิตของเรานั้นเราจะพบปัญหาหนึ่งนะครับในชีวิตก็คือคำพูดคนการกระทำของคนมันบิ้วอารมณ์เรานะครับมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกโกรธอาจารย์จะเสริมพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะครับในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบสองข้อที่สิบหกบอกว่าคนโง่เนี่ยระเบิดอารมณ์แต่คนฉลาดไม่ใส่ใจในคำสบประมาทคล้ายกันไหมครับในสุภาษิตบทที่สิบสองข้อสิบหกฟังใหม่นะครับบอกว่าคนโง่ย่อมระเบิดอารมณ์แต่คนฉลาดไม่ใส่ใจในคำสบประมาทก็คือคนโง่เนี่ยได้ยินคำสบประมาทหรือคนโง่นะครับไม่พึงพอใจอะไรระเบิดอารมณ์ทันทีเลยนะครับแต่คนฉลาดเนี่ยไม่ใส่ใจในคำพูดเหล่านี้มันก็สอดคล้องกับตรงนี้นะครับบทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าคนโง่เนี่ยก็ทำให้ความโกรธพุ่งออกมานะครับไม่ควบคุมไม่ระมัดระวังแต่นักปราชญ์เนี่ยเรียนรู้จะยับยั้งโทสะเพราะว่าทำไมครับถ้าหากว่าเราระเบิดความโกรธออกมาเราจะดูเป็นเหมือนกับคนที่ผิดไปเลยหรือว่าเป็นคนที่ถูกมองเป็นลบไปเลยนะฮะเพราะชีวิตคนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มองที่เรามีความรู้หรือไม่มีความรู้เขามองไปถึงสิ่งที่เราแสดงออกมาด้วยก็จึงหนุนใจนะครับถ้าท่านจะเป็นปราชญ์ท่านต้องระงับอารมณ์สติอารมณ์โกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาปและอย่าให้ถึงวันตกดินคือให้อภัยให้เร็วที่สุดนะครับการเตือนในการคบคนคนประเภทที่สิบสองต้องอย่าเชื่อฟังคำคนง่ายๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อมารู้ทีหลังว่าเป็นคำเท็จเนี่ยผู้นำจะเสียคนเลยพูดอีกมุมหนึ่งคือผู้นำอย่าหูเบาต้องไตร่ตรองนานๆต้องฟังสองฝ่ายสองข้างวิเคราะห์ให้ดีในข้อสิบสองจึงบอกว่าถ้าผู้ครอบครองเชื่อฟังความเท็จข้าราชการของท่านก็พลอยชั่วช้าทั้งสิ้นเข้าใจไหมครับคือมีคนหนึ่งเนี่ยมาฟ้องว่าข้าราชการคนนี้ก็ไม่ดีคนนั้นก็ไม่ดีนะครับผู้ครอบครองหรือหัวหน้างานเนี่ยเชื่อฟังคำพูดที่โกหกนะครับพนักงานจะเลวร้ายไม่ดีสักคนเนี่ยเพราะต้องมีคนหนึ่งนะครับโจมตีคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีเราเป็นผู้นำเนี่ยต้องระวังดูคนดูนานๆอย่าแค่ดูแค่ฟังคำพูดคนบางครั้งอาจารย์ก็ได้ยินนะครับมีคนบอกว่าคนเนี้ยเป็นคนไม่ดีมากนะครับก็รู้จักกันมานานรู้จักจริงๆเขาก็เป็นคนดีนะหรือบางคนบอกว่าก็เชียร์นะคนนี้เป็นคนดีคนเก่งคบไปนานเข้านานเข้าแล้วโอ้โหมันเป็นยังไงดังนั้นต้องมีประสบการณ์ด้วยตัวเองนะอย่าไปเชื่อฟัง คำพูดคนเพราะคำพูดคนก็ทำร้ายคนมาเยอะเหมือนกันนะครับบางครั้งเราต้องยอมให้คนมีประสบการณ์ที่จะมีประสบการณ์เองโดยตรงนะครับว่าเขาดีไม่ดีแต่ถ้าหากว่าเราเป็นผู้นำเนี่ยถ้ามีคนหนึ่งมาบอกนะคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีนะครับในตอนนี้จึงบอกว่าถ้าหากว่าผู้ครอบครองเชื่อฟังคำเท็จข้าราชการก็พลอยชั่วร้ายทั้งสิ้นก็หมายความว่าพวกข้าราชการนะครับมีสองมุมมุมที่หนึ่งก็คือว่าคนนี้ก็ถูกฟ้องไม่ดีไม่ดีมันก็ไม่ดีสักคนเนี่ยมีคนหนึ่งที่ดีคนเดียวฝั่งหนึ่งดีฝั่งหนึ่งไม่ดีฝั่งอีกอีกฝั่งหนึ่งชั่วร้ายหมดในมุมที่สองนะครับถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยมากล่าวคำเท็จแล้วข้าราชการเห็นด้วยนะครับก็เท็จกันทั้งหมดก็เลยทุกคนรู้ว่าเราเป็นคนชอบฟังชอบฟังเรื่องไม่จริงชอบฟังคำพูดที่ใส่ เนื้อหาเพิ่มเข้าไปนะข้าราชการก็อยากเอาใจเราลูกน้องก็อยากเอาใจก็เป็นคนแบบนั้นไปหมดเลยเราจะได้คนไม่ดีเต็มที่เลยนะครับรอบข้างเราในตรงนี้ทำให้เราได้คิดมุมหนึ่งนะครับว่าการเป็นผู้นำต้องมีปรัชญาในการดำเนินชีวิตชัดเจนไม่อลุ่มอล่วยแล้วก็ไม่ปล่อยปละละเลยที่จะให้คนใช้ความเท็จขึ้นมานะครับวินัยคือวินัยความจริงคือความจริงยกย่องคือยกย่องชมคือชมนะครับต่อไปนะครับคนการเตือนในการคบคนคนประเภทที่สิบสามระวังนะครับพวกที่ชอบกดขี่เอาเปรียบคนจนเนี่ยสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเก้าอยู่ในข้อที่สิบสามบอกว่าคนจนและผู้บีบบังคับมักมาประจันหน้ากันเสมอและพระเจ้าประทานความสว่างแก่ตาของคนทั้งสองในข้อนี้นะครับได้สอนเราอย่างหนึ่งก็คือว่าคนจนกับผู้บีบบังคับมักจะเป็นไม้เบื่อไม้เมาด้วยกันเป็นธรรมดานะครับคนที่เอาเปรียบเนี่ยก็จะต้องเผชิญหน้าคนจนแล้วคนที่เอาเปรียบก็มักจะได้เปรียบคนจนไม่มีทางสู้แต่อย่าลืมนะครับพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าประทานความสว่างแก่ตาทั้งสองคนคือพระเจ้าเนี่ยจะเป็นผู้ที่ให้เขาได้เห็นประจักษ์อยู่แก่ตานะครับว่าพระเจ้านั้นยุติธรรมและพระเจ้านั้นทรงเป็นความจริงต้องระมัดระวังที่เราทั้งหลายจะต้องดูอย่าให้ผู้บีบบังคับบังคับคนจนและลืมไปว่าพระเจ้าเรามองเขาอยู่คนจนก็อย่าท้อใจจนเกินไปนะครับพระเจ้าก็เฝ้ามองดูเหตุการณ์นี้อยู่และพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ประทานคือให้เขาได้เห็นกับตานะครับว่าพระเจ้าทรงยุติธรรมถ้าวันนี้ท่านอยู่ในสภาพที่ถูกกดดันกดขี่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจงจำไว้นะครับพระเจ้าจะประทานความยุติธรรมให้คนที่เราจะต้องดูนะครับในการคบคนประเภทที่สิบห้าก็คือและจำเป็นต้องมีการลงโทษคนไม่ดีเพื่อเขาจะได้คิดออกบางครั้งนะครับเรามีความเมตตาไม่มีการลงโทษไม่มีวินัยคนก็ไม่อยากคิดคนก็รู้สึกว่าจะทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเองวินัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับพระบิดาผู้ทรงรักแต่พระบิดาก็ทรงผู้คนขัดเกลาด้วยผู้นำที่ไม่ขัดเกลาทีมงานไม่มีระบบไม่มีวินัยนะครับก็จะทำให้ชีวิตนั้นขาดจากการปกครองที่ดีสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเก้าในข้อที่ สิบสี่ก็บอกว่าถ้าพระราชาพิพากษาคนยากจนด้วยความเที่ยงธรรมพระที่นั่งของพระองค์จะสถาปนาอยู่เป็นนิจนะครับในตรงนี้จึงบอกว่าพระราชาพิพากษาคนจนด้วยความเที่ยงธรรมก็คือไม่ เข้าข้างข้าราชการหรือไม่ให้สิทธิพิเศษ แก่คนรอบข้างส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงเหตุการณ์นี้นะครับก็เป็นธรรมดาพวกข้าราชการก็จะเอาเปรียบคนจนข้าราชการของใครก็ของพระราชานั่นแหละหรือถ้าประยุกต์ในสมัยนี้ก็คือถ้าคุณทำงานน่ะคือพวกผู้นำของเราเนี่ยชอบเอาเปรียบเด็กเอาเปรียบสมาชิกหรือทีมงานของเรานะครับที่ไม่โตไม่เป็นผู้ใหญ่ก็ไปเอาเปรียบลูกน้องที่ไม่มีอำนาจดังนั้นพระราชาต้องพิพากษาให้ความยุติธรรมแก่คนที่ถูกเอาเปรียบคนเล็กๆน้อยๆหรือคนจนด้วยถ้าแบบนี้นะครับพระที่นั่งพระองค์เนี่ยจะสถาปนาอยู่เป็นนิจ เพราะว่าสุดท้ายสุดพระราชามีกินได้เพราะประชาชนนะครับประชาชนเนี่ยเสียภาษีให้กับรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลนะครับก็ต้องมีเงินแบ่งสรรเงินเนี่ยให้กับกษัตริย์ด้วยถ้าประชาชนไม่เคารพประชาชนไม่ให้เกียรติประชาชนกบฏนะครับรัฐบาลก็ไม่มีภาษี ประเทศก็ยากจนกษัตริย์ก็ไม่มีกินแต่ถ้าหากว่าคณะรัฐบาลเนี่ยไม่ดีนะแน่นอนนะครับประชาชนที่ยากจนประชาชนที่หาเงินเสียภาษีเนี่ยเขาก่อการกบฏมารัฐบาลก็อยู่ไม่ได้ นะอย่าเอาข้าราชการไม่ดีหรือผู้นำไม่ดีมาเมื่อสมาชิกประชาชนเดือดร้อนนะครับผู้นำทีมผู้นำคริสตจักรก็เดือดร้อนไปหมดนะสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเก้าบทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบห้านะครับ ไม้เรียวและคำตักเตือนให้เกิดปัญญาถ้าปล่อยเด็กไว้ตามลำพังจะนำความอับอายมาสู่มารดาของตนในตัวนี้ก็บอกชัดเจนเลยนะครับว่าจำเป็นต้องมีการลงวินัยถ้าปล่อยเด็กนะครับทำตามใจตัวเองเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่ชั่วร้ายนำความอับอายมาสู่บิดามารดาทำในสิ่งที่ไม่ควรทำคือคนเวลาด่านี่นะครับเขาจะถามว่าเป็นลูกใครเนี่ยสำคัญคำพูดนี้มันด่าพ่อแม่นะครับนี่เป็นลูกใครเนี่ยก็ตักเตือนในคนประเภทที่สิบห้านะครับคือการลงโทษการลงโทษทำให้คนคิดเป็นพ่อแม่ที่ไม่ ตีสอน ลงโทษหรือการวางวินัยให้กับลูกนะครับเด็กมักจะคิดไม่เป็นเด็กไม่มีวินัยก็จะทำให้เกิดความเดือดร้อนนำความอับอายมาสู่พ่อแม่ได้ในอนาคตนะครับ